ว่าไงครับ ผม ratchetboy นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ Sony WH หนึ่งพัน XM สี่ ชื่อแย่มาก Sony ครับ หูฟังนะครับ ไม่ใช่รหัสกันดั้ม โอเค Sony WH หนึ่งพัน XM สี่ นะครับ ผมจะไม่ขอเรียกชื่อเต็มนะฮะ ผมจะขอเรียกมาว่า XM สี่ หรือว่าตัว Mark สี่ นะครับ อดีต King of หูฟังของทาง Sony ตัวผมนะครับ ตัดสินใจซื้อรุ่น Mark สี่ เนี่ยมาตอนที่ Mark ห้า มันออกพอดี ก็คือพอ Mark ห้า ออกปุ๊บ ผมเห็นว่าเออมันเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อรุ่น Mark สี่ แทน ทำไมผมจึงตัดสินใจเลือกซื้อรุ่น สี่ แทนรุ่น ห้า เนี่ย อันนี้เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้จะมาขอ review หูฟังกันก่อนนะครับ ในส่วนแรกนะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของ Hardware กันก่อนดีกว่า วัสดุส่วนใหญ่ของ XM สี่ หรือว่า Mark สี่ นี่นะครับ ส่วนมากจะเป็นพลาสติกสักผมคิดว่ากว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย จะมีโลหะก็คือข้างในที่เป็นลำโพง หรือว่าตัวลำโพงรอบนอกตรงนี้นะครับ แล้วก็โครงน่าจะอลูมิเนียมนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงส่วนโครงครอบหัวเนี่ยนะ อืม เรื่องความใส่สบายของตัววัสดุนะครับ ใส่สบายมาก ตัวฟองน้ำที่รองรับตรงส่วนหัว แล้วก็ตรงส่วนหูเนี่ยนะครับ มันนิ่มแล้วก็นุ่มมาก ผมชอบมากๆ แต่พอเป็นการใช้งานจริงตอนที่สวมใส่เนี่ย ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับวันที่ผมใส่มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดวันไหนเนี่ยผมใส่ได้ถูกตำแหน่ง ผมจะสามารถใส่มันได้นานมาก แล้วผมใส่ได้ทั้งวันเลย แต่ถ้าเกิดวันไหนผมปรับโครงผิด แล้วก็ใส่ผิดตำแหน่งขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใส่ได้แม็กซ์สุดอย่างมากคือประมาณชั่วโมงเดียว คิดว่าแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ ก็อันนี้บอกเป็นในกรณีของผมนะครับ วัสดุพลาสติกที่เขาใช้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรอยยากอยู่ก็จริง แต่ว่าไม่ใช่จะไม่เป็นรอยเลยนะ เพราะว่าหูฟังของผมเนี่ยนะครับก็มีเป็นรอยได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรอยใหม่ๆ ยังไม่ใช่รอยที่มาจากโลหะ เป็นกุญแจ หรือว่าที่มันจะเป็นรอยถาวรเนี่ย ยังสามารถเช็ดออกได้อยู่นะ อันนี้ผมว่ามันมหัศจรรย์ดี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรอยที่เกิดจากโลหะ เช่นถ้าเกิดไปโดนพวงกุญแจที่อยู่ในกระเป๋าขึ้นมาเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะลบไม่ออกแล้ว แล้วก็ผิวพลาสติกเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยเก็บรอยนิ้วมือด้วย ผมเป็นคนเหงื่อเยอะ และผมเป็นคนที่มือเหงื่อออกเยอะมาก แต่ว่าหูฟังตัวนี้ก็ไม่ได้เก็บน้ำมันขนาดนั้นนะครับ เช็ดออกได้ แต่ผมไม่แนะนำให้ใส่ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้กันน้ำ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ใส่หูฟังฟังเพลงตอนออกกำลังกายนะครับ ก็ระวังแล้วก็ดูทางกันให้ดีนะครับ ระวังเจ็บตัวเป็นผมนะครับ โอเค ทีนี้มาสู่เรื่องฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับ ด้านในของหูฟังด้านซ้ายของเจ้าตัว Mark สี่ เนี่ยนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ เอาไว้ตรวจจับเวลาตอนที่เราถอดหูฟังออกจากหู แล้วมันจะ pause เพลงให้อัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันนี้มันสะดวกดีผมชอบนะ แต่ว่าในกรณีของผมนะครับ มันมีโอกาสที่อาจจะไม่ทำงานอยู่บางครั้ง นั่นอาจจะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบใส่เสื้อสีเข้ม และเพราะว่าตอนที่ผมถอดหูฟังนะครับ ผมชอบคว่ำหูฟังลงอย่างนี้ เซ็นเซอร์ด้านซ้ายเนี่ย เมื่อมันเจอกับสีดำ มันก็เลยนึกว่าไอเนี่ยเออยังไม่ได้ถอดหูฟัง เพราะมันไม่ได้รับแสงอะไร ก็เลยเล่นเพลงต่อไป อาจจะเกิดในกรณีนี้ขึ้นได้ ก็ถือว่าเป็นการบอกข้อควรระวังไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตอนที่เราใส่หูฟังอยู่แบบนี้นะครับ เราใช้มือขวานะครับ ปิดหูฟังด้านขวานี้ไว้เนี่ย มันจะเป็นการเปิดฟังก์ชันให้เสียงเนี่ยผ่านเข้ามาได้ อันนี้ผมก็สามารถพูดได้ปกติ แต่ว่าเรื่องไมค์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แค่กับมือขวาเท่านั้น ด้านซ้ายไม่มีนะครับ ก็โลกของคนมือขวาเขาอะเนาะ
โอเค ทีนี้ในเรื่อง Microphone นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยกันนะ อันนี้จะเป็นการอัดเสียงด้วย Microphone ของหูฟัง ผ่านการอัดเสียงด้วยมือถือนะครับ นี่ นะ ก็ไม่รู้ได้ยินกันแค่ไหนนะครับ เป็นไงบ้างเสียงใช้ได้ไหม ผมไม่รู้ว่าไมค์มันแย่หรือว่าดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบนะ เสียงผมก็ไม่ใช่เสียงน้าตุ๊กเนาะ ไม่ได้เสียงเพราะขนาดนั้น <laughs> ก็ได้แค่นี้แหละครับ
คำสั่งการใช้งานของหูฟังตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงค้างเพลง จะใช้คำสั่งแบบสัมผัสเท่านั้นนะครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงหูฟังด้านขวานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มเสียงก็ปัดขึ้น ลดเสียงก็ปัดลง ข้ามเพลงก็ปัดไปด้านหน้า ย้อนเพลงก็ปัดไปด้านหลัง อยากค้างอยากเล่นเพลงก็ double tap แปะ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  อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ ผมรู้สึกว่าการมีปุ่มแบบ physical นะครับ ที่เอาไว้เพิ่มลดเสียงหรือว่าเล่นเพลงเนี่ย มัน work มากกว่า มันเหมาะกับผมมากกว่า อย่าง AirPods Max ของ Apple เนี่ยเขาก็จะมีตัว knob เอาไว้เพิ่มลดเสียงเนาะ ผมชอบมันนั้นมากเลย ข้อดีของฟังก์ชันสัมผัสแบบนี้นะครับ ก็คือตอนหน้าหนาวตอนที่ผมต้องใส่ถุงมือเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นปุ่มแบบ physical เนี่ย ผมคิดว่าผมใส่ถุงมือแล้วกดน่าจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่พอเป็นสัมผัสเนี่ยผมสามารถใส่ถุงมือแล้วปัดได้ อาจจะไม่ได้ถนัดมาก แต่ว่าก็ถือว่าทำงานได้ดีอยู่ แต่เอาจริงๆนะครับ ฟังก์ชันนี้ผมรู้สึกว่าผมทำพลาดบ่อยมาก บางครั้งผมต้องการเพิ่มเสียงใช่ไหม แต่เหมือนกับว่าผมปัดผิดทิศทางไปหน่อย มันเลยกลายเป็นว่าเป็นการข้ามเพลงแทน ก็มีความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าการมีปุ่มแบบ physical เนี่ยมัน work มากกว่านะครับ อันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัว หูฟังตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันที่สามารถค้างเพลงได้เมื่อมัน detect เสียงที่เราพูด แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันดันทำงานโดยที่ผมไม่ได้เป็นคนพูดนึกออกไหมฮะ อย่างเช่นตอนที่ผมอยู่บนรถไฟหรือว่าอยู่ในสถานีเนี่ย ก็จะมีเสียงประกาศออกมา แล้วไมค์ของทางสถานีหรือว่าไมค์บนรถไฟเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็จริงอยู่ แต่ว่าเหมือนกับหูฟังเนี่ยมันตรวจจับได้ว่านั่นคือเสียงพูด มันก็เลยหยุดเพลงของผมไป แล้วทีนี้มันจะมีช่วงระยะเวลาในการ delay อยู่ ว่าถ้าเกิดมันไม่สามารถได้ยินเสียงมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะเล่นเพลงต่อ ซึ่งอันนี้นะครับผมหงุดหงิดนิดนึง ก็คือบางครั้งเนี่ยนะครับประกาศเนี่ยมันหยุดไปนานแล้ว แล้วมันไม่ยอมเล่นเพลงสักที ผมก็เลยต้องบังคับให้มันเล่นเอง แปะๆให้มันเล่น อันนี้ผมก็เลยปิดการทำงานนั้นไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเปิดไว้ได้เลยครับ แต่จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงประกาศ แล้วเราพอที่จะรู้สึกตัวได้บ้างเนี่ย เราก็สามารถเอามือแปะที่หูฟังด้านขวา เพื่อให้มันลดเสียงเพลงลงก็ได้เหมือนกัน และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่เราต้องการคุยกับคนอื่นนะครับ ผมรู้สึกว่าการที่เราพูดเลย แล้วมันหยุดเพลงให้เนี่ยมันดีก็จริงอยู่ แต่ผมคิดว่ามันดูจะเสียมารยาทไปนิดนึง นิดนึง ผมคิดว่ามันไม่น่าเดือดร้อนอะไรมากในการที่ใส่หูฟังอยู่ แล้วต้องการคุยกับคนอื่นก็ ถอดหูฟังออก มันง่ายกว่า หนึ่ง แล้วก็สองมันดูมีมารยาทมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัว อย่าไปคิดมาก ทีนี้นะครับมาว่ากันด้วยเรื่องรูปทรงกันหน่อย อันนี้ถือว่าเป็นหัวข้อพิเศษ รูปทรงของหูฟังแบบนี้นะครับ ต้องขอยอมรับว่าผมไม่ใช่คนที่ใส่หูฟังรูปทรงแบบนี้แล้วออกมาดูดีเท่าไหร่นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่แล้วออกมาดูดีก็ยินดีด้วยครับ congratulations เนอะแต่ว่าผมใส่ออกมาแล้วมันดู เด๋อละมั้ง แล้วก็พอรูปทรงมันเป็นแบบนี้นะครับ มันครอบหัวแบบสุดเลยใช่ไหม แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ตัวค่อนข้างจะสูงนะครับ เวลาที่ผมไปโหนบนรถไฟอยู่อย่างเงี้ย ไอตัวสายที่เอาไว้ห้อยเนี่ย ผมอยู่เหนือมันขึ้นมาเลย สายที่คนเขาไม่ได้จับเนี่ย มันก็จะมาเคาะโดนหูฟังผมก๊อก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  ก็น่ารำคาญก็มีเหมือนกัน อันนี้เป็นแค่ปัญหาส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ตัวสูงก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ บอกว่าเป็นข้อควรระวัง ในเรื่องของเสียงนะครับ ไม่มีอะไรให้บ่นเลย xm4 ตัวนี้ sounds amazing ครับ ผมต้องขอสารภาพตามตรง ผมไม่ได้ใช้หูฟังตัวนี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งได้ จนกระทั่งกลับมา test เพื่อทำคลิปนี้อีกรอบเนี่ย ผมรู้สึกว่า ว้าว แน่น ใช้คำนี้แล้วกัน แน่น เบส เสียงเพลง ความชัด ความกระหึ่ม เสียงซ้อน หรือว่าเสียงคอรัสเล็กๆเนี่ย เสียงที่ผมมักจะไม่ค่อยได้ยินเวลาที่ผมใช้ EarPod ของ Apple นะครับ ผมได้ยินจากหูฟังอันนี้ได้เนี่ย เคยมีความรู้สึกที่เวลาเราฟังเพลงเนี่ย แล้วเราโดน isolate เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงเพลงไหมครับ ผมอาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะ แต่ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นกับหูฟังตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมโดน surround ไปด้วยเสียง ผมไม่เคยไม่มีความสุขเวลาที่ผมฟังเพลงจากหูฟังตัวนี้เลย ยกเว้นแต่จะเป็นเพลงเศร้านะครับ มันเหมือนกับว่าผมกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเพลงไปแล้วอะผมเวอร์ไปไหม <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ต้องบอกก่อนเหมือนเดิม ผมไม่ใช่คนที่มีหูดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมไม่ได้มี perfect pitch แบบโคนันอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็เป็นผู้บริโภคทั่วไปนั่นแหละ และเพราะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง noise cancelling หรือก็คือหูฟังตัดเสียงนะครับ การตัดเสียงของเจ้าเนี่ย เลิศมาก มันไม่ได้ตัดเสียงทุกอย่างออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าตัดได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ เวลาที่ผมขึ้นรถไฟเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกได้ยินเสียงกระตึกกระตึกอยู่บ้าง ไม่ใช่เสียงที่มาจากการสั่นสะเทือนนะครับ มันเสียงรถไฟนี่แหละ ผมไม่ใช่คนที่เปิดเพลงดังด้วย เวลาที่ผมใช้หูฟังตัวนี้นะครับ ผมจะเปิดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ ผมไม่ใช่คนฟังเพลงดัง เพราะหูฟังตัวนี้มันดังอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเสียงดังขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถตัดเสียงได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย คุณจะไม่รู้สึกอะไรนอกจากเสียงเพลงเลย ผมคิดว่าอย่างนี้นะ แล้วแต่คนด้วยครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีหูดีมากๆเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงภายนอกได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ผมเป็นแค่คนธรรมดา so well done Sony โอเค ทีนี้มาในส่วนของ Application กันนะครับ Application ของทาง Sony นะครับ ที่มันจะมีเอาไว้เชื่อมต่อกับ headset ได้เนี่ย มันมีไว้ปรับค่าต่างๆ เช่นเรื่องที่ผมบอกนะครับ ในเรื่องการ detect เสียง แล้วมันจะทำการค้างเพลงให้เนี่ย ผมก็ไปตั้งปิดจากแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องการตั้งค่า อี คิว เรื่องการตั้งค่า Noise cancelling ก็สามารถตั้งได้จากแอปนี้ได้เลยนะครับ เรื่อง อี คิว เนี่ยผมไม่ใช่คนที่ปรับเรื่องโทนสูงต่ำของเพลงขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเท่าไหร่ ผมก็เลย stick to default ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบปรับโทนเสียงสูงต่ำของเพลงนะครับ ก็ลองไปเล่นใน Application ของทาง Sony ดูได้นะครับ โอเค ทีนี้มาสู่สาเหตุที่ทำไมผมถึงเลือก XM สี่ แทน XM ห้า นะครับ อย่างแรกนะครับ คือเรื่องการพกพา Mark สี่ ตัวนี้เนี่ยด้วยรูปทรงที่มันเหมือนกับ Mark สาม มันสามารถพับเข้าหาตัวได้แบบนี้นะครับ ตอนที่เราถอดหูฟังมาคล้องคออย่างนี้เนาะ พับให้มันกลายเป็นตั้งแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วมันก็สามารถพับอย่างนี้ได้ด้วย ทั้งสองด้านเลย พับเสร็จนะครับ ก็เก็บเข้ากระเป๋าได้เลย ซึ่งมันสะดวกมาก แล้วเจ้าตัว Mark ห้า เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถพับแบบนี้ได้ ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาในกรณีของผมเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นสาเหตุแรกนะครับ ที่ผมเลือกตัว Mark สี่ มากกว่า ข้อที่สองนะครับ คือกระเป๋าเก็บหูฟัง เพราะว่าตัว Mark สี่ เนี่ยนะครับ มันสามารถพับเก็บแล้วรูปทรงมันเล็กกว่าตัว Mark ห้า มันก็เลยทำให้ขนาดกระเป๋าเนี่ยเล็กกว่า ก็เลยสามารถพกพาและเก็บได้ง่ายกว่า อีกเรื่องนึงของกระเป๋าก็คือเรื่องความแข็งแรง กระเป๋าของตัว Mark สี่ เนี่ยนะครับ มันแข็งแรงทุกด้าน กระเป๋าของตัว Mark ห้า เนี่ยนะครับ มันดูเป็นการออกแบบที่คล้ายๆกับตัวโอริกามิ เป็นตัวพับกระดาษเนาะ มันอาจจะช่วยในเรื่องการประหยัดพื้นที่ไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ากระเป๋าที่มันคงทนอย่างเงี้ย work กว่า ภายในกล่องนะครับ Sony เขาก็ได้แถมสายเชื่อมแจ็ค สามจุดห้า มา อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าหูฟังเนี่ยเราแบตหมด หรือว่าเราไม่ต้องการจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราก็สามารถเชื่อมสายแจ็ค สามจุดห้า เสียบเข้ากับหูฟัง แล้วก็มือถือได้ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ผมยังอยากให้มีพอร์ต สามจุดห้า อยู่ในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆอยู่นะครับ ข้อที่สามนะครับ เพราะว่าตัว Mark ห้า เนี่ยนะครับ มันยังคงมีการควบคุมแบบสัมผัสเหมือนกับตัว Mark สี่ อยู่ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ใช่ fanboy เท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่ารูปทรงของ Mark ห้า ที่มันเปลี่ยนไปแล้วผมไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่ การควบคุมก็เหมือนเดิม เรื่องประสิทธิภาพของเสียงเองก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น ราคาก็ถูกกว่าด้วย ผมก็เลยเลือกตัว Mark สี่ มากกว่านะครับ ทีนี้มาสรุปกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาหูฟังตัวใหม่ แล้วลังเลระหว่างตัว Mark สี่ กับ Mark ห้า อยู่ อันนี้ผมคิดว่าเป็น preference ส่วนตัวดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรูปทรงของ Mark ห้า คุณจะเลือก Mark ห้า เลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบตัว Mark สี่ นะครับ แล้วคิดว่ามันจะด้อยกว่าตัว Mark ห้า ไหม ไม่ครับ ผมคิดว่าหูฟังตัว Mark สี่ เนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพประมาณ เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตัว Mark ห้า เลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกซื้อตัว Mark สี่ แทน Mark ห้า นะครับ ผมไม่คิดว่าคุณจะพลาดอะไรเกี่ยวกับตัว Mark ห้า เลยครับ เอฟ วาย ไอ ผมคิดว่าหมดแล้วครับกับ Sony WH หนึ่งพัน XM สี่ นะครับ ได้โปรดนะครับ Sony หาวิธีตั้งชื่อใหม่ ตั้งเป็น code name ก็ได้ please หวังว่าจะสนุกกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับ